ยังคงคอนเซปต์เรียบสุภาพหรูและดูแพงครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินนำเสนอซิ่นเข็นจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ หัวแดงนะคะริ้วแดงสีเทานะคะ ตัวซิ่นเชิงแดงเช่นเดียวกันค่ะ มีความพิเศษมากเชิงนี่ทอที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ผ้าสุโขทัยเป็นผ้าที่ดูแลง่ายและสวยทนนานค่ะ คุณอินพามาชมหัวซิ่นนะคะ ดูความละเอียดของงานหัวซิ่นค่ะ หัวซิ่นใช้ฝ้ายเส้นเล็กๆนะคะ ทอมือค่ะ พุ่งไปมานะคะ ส่วนตัวซิ่นนั้นนะคะ ก่อนนำมาทอเรานำฝ้ายไปเข็นหรือนำไปปั่นรวมกันซ้ายขวาซ้ายขวาก่อน แล้วนำมาทอลวดลายนี้เป็นงานศิลปะที่เกิดจากการปั่นฝ้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือทอเครื่องยังเลียนแบบไม่ได้ เพราะลวดลายนั้นเขาสลับซ้ายขวาเหมือนมากเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าค่ะ เชิงนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เป็นเชิงยกสุโขทัยค่ะ อัตลักษณ์แท้ของจังหวัดสุโขทัยองค์ประกอบครบค่ะ เรียบร้อยสุภาพสวยทนนาน มากๆครูรินการันตีผืนนี้ราคาเพียง 1850 บาทเท่านั้น ผ้าดีๆมีให้ชมรีบเก็บค่ะ อยากบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเดินทางมาถึงจังหวัดสุโขทัยการหาผ้าดีๆแบบนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ ดูค่ะเราบุผ้ากาวแล้ว แต่ผ้ายังมีความนุ่มลักษณะการบุผ้ากาวของเราใส่ใจนะคะ ทุกองค์ประกอบค่ะ เก็บงานโพ้งเย็บริมเย็บติดกันไว้เป็นวงกลม ภาษาไทยพวนเรียกว่าเย็บบ่วง ดูลักษณะการเย็บค่ะ เราพยายามให้ลายชนกันค่ะ ใส่ใจแม้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คุณได้ผ้าที่ดีที่สุดไปค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สนใจทักถามไถ่กันเข้ามาได้นะ มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าราคา 1850 บาท เนื้อผ้าดีสีไม่ตกไม่หดนะคะ การันตีความทนค่ะ ทักทายครูรินได้ไม่ว่าจะเป็นทางหมายเลขโทรศัพท์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แม่ค้าพูดง่ายใจดีค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามทาง YouTube ด้วยครูรินจะรีวิวผ้าใหม่ๆให้คุณชมทุกวันค่ะ หรือรับชมภาพนิ่งสวยๆได้ที่ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง Facebook ค่ะ ใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้ด้วย กดคำอธิบายสามารถกดลิงก์ได้เลย สวัสดีค่ะ